ก็มันต้องสีอ่อนๆนะมาว่า
นี้ผม แต่ว่าหนูจะให้ผมธรรมดามันดำ แต่ง หน้าน่ารักหน่อยจ้า ไปต่อ แล้วขอแล้ว
แล้วกระโปรงกางเกงสีอะไร เห็นไหมแม่เขาแต่งอย่างนี้อะ
ชมพูหมดเลยโอเคหนูเปลี่ยนสีปรับ
ไม่หมายความว่ามันก็เป็นกระโปรงปลาย
แต่ว่าหนูยังเปลี่ยนสีปรับให้ชมพูหมดเลยเหรอ
ยังไงก็ได้อ่อนๆนิดนึง
หนูอยากให้ชมพูหมดเลยเหรอ
อืม
หนูอยากให้ชมพูหมดเลยได้ไหม
ได้เหรอ
สายปีกด้วยสายปีกขอชมพูเหมือนเดิม เออแพบเข้มโอเคได้อยู่ กระโปรงอีกอันนึงหน่อย แล้วหนูอยากก็เปลี่ยนสีนิดนึงอ่ะ
สีขาวเออ อืม สวยสวย
มันแบบม่วงๆอ่อนๆแต่ก็มีชมพูข้างในข้างใน
เออ อ่า
ต่อไปก็มีโบแบบโบใหญ่ๆพวกนี้นะ
อือฮะ
อ่ะ
ข้างหลังอะเหรอ
ใช่
อ่า
แล้วก็ว่าหนูอ่ะหนูอยากให้เป็นคอนเสิร์ตเหรอ
<laughs> ได้
ให้ใช้เป็นคอนเสิร์ตก็ได้
เออได้
หนูอยากให้ชมพูหมดเลยเขาชมพูหมดเลย ดูสิเห็นไหมมันชมพูหมดเลยมาดูสิวาร์ปมาเห็นไหมสวยไหมอ่ะ
อืมสวย
อุ้ยไม่ได้อีกเยอะอุ้ยไม่ได้จะหมด
เอ้ยอีก20 นาทีแล้ว
มันมีตรงนี้อีก ขอเอาหัวใจหน่อยเลย
หัวเหรอ ตอนที่กัน
ไม่ทำไมมันแบบตรงนี้มันแบบนี้อ่ะ ว้าอย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
หนูแฟวี่เหรอ
อ๋อมาดูอย่างนี้ก็ได้เหรอ
แต่ว่าพอดีเวลาแบบหนูลืมใส่ปีกเหรอ พอดีแล้ว
โอ้ยอย่างนี้สวยฮะจริงๆเราเล่นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่อะ
อุ้ย
อะไรอะไม่เหมือนแฟวี่เลย
ก็สวยดีนะ
ก็สวยแต่ว่าเหมือนแฟวี่ก็ให้สองพอนะให้สองอะไรท่านั้นคือท่าอะไร
อืม <laughs> โอ้ยชุดอย่างนี้สวยแฮะชอบ ชอบไหมแล้วคนนี้ไม่ใส่กางเกงในเลยเหรอ
หมายถึงไม่ได้ลืมเลย
ลืมรองเท้าเหรอเอ้ยไหนวิจิเหรอ
ใช่ ปกติต้องแบบต้องคือหนูลืม
นี่ไม่ใช่ใช่ไหมแต่สีผมไม่คล้ายวิจิเหรอ
หมายถึงผมเหมือนกันแต่ว่าชุดไม่เหมือนไม่มีปีกแต่ว่าปีกเขาลืมทาสีก็ให้สองนะหนูให้สอง
อืม อืม อืมนี่สวยฮะเอ้ยแต่สีนี้สวยอะสีผมอะ
แต่ว่าไม่แต่ว่าติดมานานจังเลยเหรอ
แต่ว่าเอาให้กี่คะแนนนะ
ก็ให้สองนะให้สีเหมือนกันมาสวยขึ้นเหรอแต่ว่าทำไมมันเปลี่ยนสีแบบนี้อ่ะหนูงงอ่ะ ปกติหนูเปลี่ยนสีชมพูชมพูหมดเลยนะ
นั่นน่ะสิ
หนูงงอ่ะมาม่าสงสัยอันนี้มันเกมบั๊กแน่
มันบั๊กเหรอ
มันบั๊กอ่ะก็ให้สี
แต่อย่างนี้สีสวยนะ โอ้สวยอะ
เฮ้ยรู้ไปเซิร์นมันเชียวเอ้าทำไมหนูถือปอมกับสีอะไรแล้วหนูจะไม่ได้มาม่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ให้สีนะอันนี้จัดเต็มอ่ะ
อืมชอบรองเท้าด้วย
ก็ใช่นะแต่ว่าขาดคะแนนถึงว่า I go to work
จริงๆนั่นนะ
มาม่าอยากคิดหน้าใช่ไหม ได้อีก
โอ้โหแต่ชุดก็สวยจริงได้ที่เท่าไหร่พี่จิ
โห7เลย
เหรอ
ใช่หนูได้7หนูสวยจัง